สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้แนวโน้มยังคงเป็นเชิงลบต่อไปนะคะ โดยเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,394 US ดอลลาร์ต่อออนซ์แกว่งตัวในกรอบ 1,369 ถึง 1,396 ค่ะ ราคาทองคำนะคะยังคงอ่อนตัวจาก แรงขายอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ได้รับปัจจัยลบต่างๆอาทินะคะ แรงซื้อที่อ่อนแรงลงจากตลาด physical เมื่ออินเดียนะคะ เริ่มจำกัดปริมาณการนำเข้าเพื่อปรับลดยอดขาดดุลการค้าค่ะ ขณะที่สภาทองคำโลกนะคะ ระบุว่าปริมาณการลงทุนในทองนะคะ ลดลงเกือบครึ่งหนึ่งในไตรมาสแรก เมื่อแนวโน้มที่สดใสของเศรษฐกิจของสหรัฐค่ะก็กระตุ้นให้นักลงทุนโยกเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมากขึ้นนะคะ ขณะที่ความต้องการทองคำทั่วโลกในไตรมาสแรกนะคะ ลดลงเกือบ 13% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ แต่ระดับต่ำสุดในรอบ 3 ปีที่ 963 ตันนะคะ ก็เป็นแรงกดดันให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงมาค่ะ และยิ่งปรับตัวลดลงมาต่ำกว่าแนวรับสำคัญที่บริเวณ 1,400 นะคะ ก็กดดันทำให้มีแรงเทขายทางจิตวิทยาออกมาค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เนื่องจากการปรับตัวลดลงไปแรงๆ ก็จะทำให้เกิดค่าพรีเมียมในทองคำแท่งค่ะ ซึ่งทำสถิติสูงสุดในฮ่องกงและก็สิงคโปร์นะคะ ในวันนี้อาจจะเป็นแรงหนุนทำให้นักลงทุนเข้ามาซื้อทองกลับ ได้อีกรอบหนึ่งถ้าหากยังคงลดลงไปอย่างนี้ต่อเนื่องนะคะ ทีนี้ก็ต้องรอมาดูว่าตัวเลขเศรษฐกิจในคืนวันนี้นะคะ จะมีผลอย่างไรต่อราคาทองคำค่ะ โดยดัชนีราคาผู้บริโภคจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ยอดคำขออนุญาตก่อสร้างยอดบ้านที่เริ่มสร้างแล้ว และดัชนีกิจกรรมในภาคการผลิตนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ดูแนวโน้มว่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ ยกเว้นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะ ที่ดูเหมือนว่าจะมีผู้มาขอรับสวัสดิการเนี่ยเพิ่มมากขึ้น อาจจะเป็นแรงหนุนต่อราคาทองคำในคืนวันนี้ได้ค่ะ ต้องรอดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไร ทีนี้ถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาทองคำลดลงอย่างต่อเนื่อง และเมื่อหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ 1,385 ในวันนี้นะคะ อาจจะกดดันทำให้ลดลงไปต่อถึงแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,360 ค่ะ ทีนี้ต้องรอมาดูก่อนนะคะ ว่าจะสามารถ rebound กลับขึ้นไปทดสอบ 1,385 ได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้นะคะ แนวรับถัดไปคือ 1,360 และ 1,340 ค่ะ แนวโน้มโดยรวมยังเป็นแนวโน้มเชิงลบนะคะ ดังนั้นเนี่ยรอดูสถานะการเปิด short ให้ดีนะคะ รอราคา rebound กลับขึ้นไปก่อนนะคะ แถวแนวรับ 1,380 1,385 นะคะ ถ้าไม่ผ่านมีโอกาสที่จะปรับตัวร่วงลงไปต่อได้ค่ะ โดยวันนี้นะคะให้แนวต้าน 1,395 1,400 และแนวรับ 1,460 1,360 และ 1,340 นะคะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ